ครับผมทางสมาคมมวยไทยสมัครเล่นนะฮะแล้วก็สมาคมมวยไทยอาชีพเนี่ยร่วมจัดศึกประลองเตรียมความพร้อมก่อนสู้ศึกซีเกม อีกหนึ่งความพร้อมของกีฬาซีเกมนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมจัดศึกประลองฝีมือก่อนลุ้นเหรียญทองปลายปีนี้ดร.ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณครับนายกสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายสมชาติเจริญวัชรวิทย์นายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยร่วมกันจัดการแข่งขันมวยไทยแมตช์พิเศษโดยเชิญนักมวยไทยอาชีพมาแข่งประลองฝีมือกับนักกีฬามวยไทยสมัครเล่นทีมชาติไทยเพื่อตามเจตนารมณ์ของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และการกีฬาแห่งประเทศไทยที่อยากเห็นความพร้อมของนักกีฬามวยไทยสมัครเล่นทีมชาติไทยก่อนสู้ศึกกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ในงานมีนายปรีชาลาลุนนะครับรองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยและนายธนาชัยประสิทธิ์เลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เข้าร่วมเป็นสักขีพยานในการประลองที่ศูนย์กีฬาในร่มการกีฬาแห่งประเทศไทย โดยนักกีฬาที่ประลองมีทั้ง 4 คู่ด้วยกัน นะครับประกอบด้วยรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 50 กิโลกรัมหญิงกุลณัฐ อ่อนนอกนะครับนักมวยไทยสมัครเล่นทีมชาติไทยพบกับอนุธิดาแสงขาวนะครับรุ่นน้ำหนัก 54 กิโลกรัมหญิง นิรวรรณ ตังจิวนะครับนักกีฬามวยไทยสมัครเล่นทีมชาติไทย พบกับจันจิลาแสนศรีรุ่นน้ำหนัก 51 กิโลกรัมชายฉลองชัยมีนินดีนักมวยไทยสมัครเล่นทีมชาติไทยพบวรุษทองบ่อและน้ำหนัก 54 กิโลกรัมชายธงชัยหัวนาคนักมวยไทยสมัครเล่นทีมชาติไทยพบณัฐวัฒน์ผู้เหมาะนะครับการแข่งขันทั้ง 4 คู่เป็นไปอย่างดุเดือดแต่ผลการแข่งขันเป็นไปทางกีฬามวยไทยสมัครเล่น ทีมชาติไทยที่เอาชนะไปได้ทั้งหมดนะครับหลังจากจบการประลองนายธนาชัยประสิทธิ์เลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยกล่าวว่าการประลองครั้งนี้เราต้องการเห็นว่านักมวยไทยที่เก็บตัวอยู่ ว่าฟิตจริงหรือไม่ซึ่งวันนี้เราก็เห็นแล้วว่านักมวยในแคมป์ได้พิสูจน์ฝีมือทุกคนก็หายข้อข้องใจหลังจากที่กลับมาจากเวิลด์เกมส์ที่ ทีมมวยไทยสมัครเล่นไม่ฟิตและไม่ได้เหรียญทองทำให้ทางกกท.และโอลิมปิกไทยมานั่งคุยกันและทางสมาคมมวยไทยทั้งอาชีพกับสมัครเล่นเนี่ยจึงร่วมกันจัดแมตช์ประลองในวันนี้
ก็ไม่ได้ประเด็นที่ว่าจะเป็นการตักตวงนะครับนักกีฬาอาจจะคิดไปเองว่าการแพ้ในวันนี้อาจจะมีคนไปพูดหรือว่าแพ้วันนี้อาจจะหลุดซีเกมจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตามที่ทั้ง4คนพูดก็คือทั้ง คุณชาติซ้ายทั้งท่านดร.ศักดิ์ชัยนะครับทั้งกกท.แล้วก็ทั้งโอลิมปิกเนี่ยได้มีการพูดคุยกัน เนื่องจากว่าเราต้องการนักมวยที่ฟิตจริงๆแล้วก็นักมวยที่เราเก็บตัวอยู่เนี่ยฟิตจริงไหมอะไรนะครับซึ่งวันนี้เราก็เห็นฝีมือแล้วให้ทุกคนเห็นมันก็ทุกคนก็จะได้หายข้อข้องใจจากหลังจากที่กลับมาจากเวิลด์เกมที่ทุกคนก็บ่นว่านักมวยเราไม่ฟิตเลยแล้วทำไมมวยไทยเราไม่ได้เหรียญทองในครั้งนั้นก็มีการ พูดคุยกันระหว่างการกีฬาโอลิมปิกแล้วก็ สมาคมมวยทั้งสองสมาคมก็มีการท้าทายกันว่างั้นลองจัดประลองกันไหมก็เป็น ที่มาของเป็นวันนี้ครับก็ซึ่งวันนี้ก็ทุกคนก็จะได้เห็นฝีมือของนักมวยที่ทางสมาคมมวยไทยสมัครเล่นได้คัดตัวเอาไว้ว่าฝีมือเป็นเช่นไรก็เป็นที่ประจักษ์ว่าวันนี้เขาก็ชนะหมด